สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะพูดถึงควันหลงของ stage Theater Stage ทีม B3 ในรอบวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ ต้องบอกว่าเป็น stage วันเกิดของ น้องๆนะครับไม่ว่าเป็นน้องก่อนหรือว่าน้องนิกกี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันผ่านไปได้อย่างสนุกสนานมากนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ย ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ทุกคนสังเกตกันไหมครับว่าใน stage ของรอบวันอาทิตย์เนี่ย มัน ถ้าไปมองใน บัญชีรายชื่อของน้องๆที่ขึ้นแสดงเนี่ย อาจจะมี น้องอยู่คนหนึ่งที่เขาไม่ได้เป็น สมาชิกของ ทีม B3 นะครับแต่ว่าเป็น ยังอยู่ในฐานะของ trainee อยู่นะครับก็คือน้องยาหยีสมาชิกรุ่นที่3ของวง BNK48 นั่นเองนะครับก็ ผมนั่งดูแบบรายชื่อที่เขาประกาศมาผมรู้สึกแบบ เฮ้ย ยาหยีเป็น member รุ่นที่3คนเดียวเลยเหรอที่ขึ้น stage นี้เพราะนอกเหนือจากนั้นแล้วก็เป็นรุ่นพี่รุ่นที่1รุ่นที่2หมดเลยซึ่งก็คืออยู่ในฐานะตัวจริงของทีม B3 ทั้งนั้นนะครับผมก็รู้สึกว่า ว้าว แม่เจ้า <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าถามถึงน้องยาหยีเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าโอ้โหน้องต้องรู้สึกตื่นเต้นมากๆแน่นอนอ่ะแล้วก็รู้สึกกดดัน สูงมากๆแน่ๆนะครับเพราะว่า รุ่น3คนเดียวเลยที่เหลือเป็นรุ่นพี่รุ่นที่1รุ่นที่2ที่เขาเก่งๆทั้งนั้นเลย นะครับก็โอ้โหกดดันแน่นอนผมมั่นใจนะครับว่าน้องกดดันแน่ๆแล้วก็ ถามว่ากดดันแล้วยังไงต่อ นะครับก็ต้องบอกว่า ต้องชื่นชมน้องยาหยีที่ อาจจะกดดันอาจจะกลัวอาจจะอะไรก็ตามแต่น้องก็สู้ต่อเพราะว่า คุณครูกัปตันทีมรองกัปตันทีมเขาก็ ไว้ใจมอบหน้าที่ให้น้องตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องทำอ่ะใช่ไหมครับคือจะมาปฏิเสธว่าเอ้ย หนู เป็นรุ่น3คนเดียวเลยนะหันซ้ายหันขวาไม่เห็นมีเพื่อนพี่น้อง member รุ่นที่3ด้วยกัน ขึ้นเลยสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยหนูขอปฏิเสธได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็แบบ มันก็ดูแปลกๆเนาะคือมันก็อาจจะทำได้แหละแต่ว่า ถามว่าถ้าปฏิเสธไปแล้วเนี่ย คุณครูกัปตันรองกัปตันเขาจะให้โอกาสน้องอีกไหมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ได้โอกาสมาแล้วมันก็ต้องเต็มที่นะครับซึ่งผมชื่นชมในจุด นี้ของน้องยาหยีมากๆนะครับ แล้วก็ใน stage ที่ผ่านมามันมี3สิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจในตัว ของน้องยาหยีมากๆจริงๆเลยนะครับมั่นใจมากๆเลยก็ ข้อแรกก็คือการร้องการเต้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า พูดกันตรงๆแหละว่า B3 อ่ะ member เนี่ย ตัวจริงเนี่ยมันอยู่ เหลืออยู่แค่ 15 ที่นั่งแล้วนะครับ แล้วก็ขาดหายไปหนึ่งที่นั่งจากการที่ member เขาถูกประกาศสิ้นสภาพ member ไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีรูโหว่อยู่มีช่องไฟของทีมอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาคนมาอุดรอยรั่วอย่างเงี้ยทุกสัปดาห์แหละ ซึ่งณ stage เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย น้องยาหยีได้รับหน้าที่ตรงนี้ให้มาอุดรอยรั่วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน้องทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมนะครับ ผมไม่เห็นรูรั่ว ไม่เห็นช่องไฟที่มันห่างแล้วนะครับ ผมเห็น รูนั้นมันปิดสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องยาหยีทำหน้าที่ได้ดีจริงๆ ไม่ว่าในเรื่องของการร้องที่ ร้องไม่เพี้ยนเลยนะครับ คือเมื่อจังหวะที่น้องได้ร้องเมื่อไหร่ก็ร้องออกมาได้ดีไม่เพี้ยนเลยนะครับ หรือว่าการเต้นที่ น้องเต้นต้องบอกว่าเนียนกริบไปกับรุ่นพี่เลยนะครับไม่มี คือดูด้วยภาพรวมแล้วมันไม่ดูขัดขัดเขินเขินนะน้อง พอจังหวะที่เขาโยนมาให้น้องเต้นน้องก็จัดเต็มทำได้เต็มที่ตลอดนะครับ ก็ต้องบอกว่า น้องทำหน้าที่อุดรอยรั่วตรงนี้ได้ ดีเยี่ยมแล้วนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่ากว่าที่จะอุดรอยรั่วตรงนี้ได้ มันก็ต้องผ่านการฝึกฝนฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับ น้องยาหยีนี่เขาเต็มที่อยู่แล้วนะครับ น้องสมัครเข้ามาน้องก็บอกแล้วว่า ตั้งใจที่จะมาทำหน้าที่ ของวง BNK เต็มที่นะครับ แล้วก็อยากรู้อยาก ร่วมด้วยทุกกิจกรรมอะไรต่างๆไม่ได้โอกาสเต็มที่น้องก็ทำเต็มที่นะครับ ก็น่าชื่นชมมากๆนะครับ ดูแล้วประทับใจจริงๆ เวลาดูน้องยาหยีร้องเพลงหรือเต้นเนี่ยมันได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นเพลงหมู่ 16 คน หรือว่าเพลง unit ที่รอบนี้น้องได้ขึ้นถึง 2 unit เลย ไม่ว่าจะเป็น โกเมเนะจีเวลจีเวลในดวงใจนะครับ หรือว่า16 เสียงนะครับ ก็ต้องบอกว่า มันดีนะครับ ทั้ง 2 unit น้องก็ทำได้เนียนกริบจริงๆนะครับอ่ะมาว่ากันต่อเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่ 2 ที่ผมประทับใจในตัวของน้องยาหยีมากๆเลยก็คือเรื่องของการ จำชื่อเพลงในแต่ละเพลงนะครับ ซึ่งอ่ะ ก็ใน stage ว่า BT หรือ N5 ก็ตามเนี่ยไอเพลงที่แสดงเนี่ยมันไม่ใช่เพลงที่พวกเราคุ้นเคยกันในซิงเกิลใช่ไหมคือ อันนั้นอ่ะมันง่ายๆจำชื่อไม่ยากหรอกแต่ว่าอันเนี้ยเพลงใน stage B3 เนี่ยมันหรือ N5 ก็ตามเนี่ยชื่อเพลงมันจะยาวๆทั้งนั้น แล้วก็พอแปลเป็นภาษาไทยเราก็จะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่อีกใช่ไหมครับ แต่ว่า ด้วยความที่เป็น member เรามาแสดงตรงเนี้ย มันปฏิเสธไม่ได้อะว่า ถ้าเราจำชื่อเพลงไม่ได้ ทั้งภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอะไรก็ตามมันดูแปลกๆไหมผมรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะเราเป็นคนที่นำเสนอสาร ให้คนดูอะแต่ว่าเราดันกลับจำสารของเราไม่ได้เองเนี่ยผมว่ามันก็ดูไม่โอเคนะครับจริงไหมครับแล้วก็ลองคิดเล่นๆนะว่า สมมุติ มีคนสักคนหนึ่งเขาเห็นวง BNK48 อยู่ตามรายล้อมแต่เขายังไม่ได้ตามวงนะแต่ว่าพอมีวง BNK เยอะอยู่ตามสื่อตามนู่นต่างๆแล้วเขารู้สึกเขาอยากตามเอ้าไปศึกษามามันมี theater ใช่ไหมไหนลองสุ่มดูซิ ได้แล้วโอเคลองเข้ามาดูหน่อยแล้วพอเข้ามาดูกลายเป็นว่า member แค่จำชื่อเพลงของตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย ผมว่า เขาจะตามต่อไหม <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นผมค่อนข้างชื่นชม member ที่ พยายามใส่ใจตรงนี้แล้วก็ทำการบ้านในเรื่องของการจำชื่อเพลงออกมาได้ อย่างน้อยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะ อย่างน้อยจำภาษาไทยได้บ้างก็ดีหรือแค่ภาษาญี่ปุ่นได้บ้างก็ดีอะไรก็ดีมันผมชื่นชม member หลายๆคนมากๆที่ใส่ใจตรงนี้นะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือน้องยาหยีด้วยนะครับก็ น้องมาใหม่น้องเป็นรุ่น3ที่แบบ เพิ่งมาได้ไม่นานนะครับ stage ของ B3 ก็เป็นแนวออกเป็นตัวแทนนะแต่น้องก็ พยายามจำแล้วมาพูดออกมาได้อย่างดีเยี่ยมพูดชื่อเพลงได้ครบถ้วนเงี้ยผมก็ว่า โอเคเลยนะมาแสดงถึงการใส่ใจในหน้าที่การงานของตัวเองนะครับก็ ชื่นชมในตัวของน้องยาหยีมากๆในข้อนี้นะครับแล้วก็ข้อที่3เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่น้อง member รุ่นที่3ที่เป็นสไตล์พูดน้อยหลายคนเนี่ยเจอก็คือ นักจะถูกหลายคนพูดว่า น้องเวลาอยู่กับรุ่นพี่เนี่ยไม่ค่อย พูดกับรุ่นพี่พูดสักเท่าไหร่นะครับอย่าง โยเกิร์ตก็โดนมานะครับอันนี้ยาหยีก็เป็นอีกคนที่ โดนมาเช่นกันนะครับก็ ผมมองว่านะ ไอ้เรื่องการพูดหรือ อะไรกับรุ่นพี่ใน theater อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่า ผมโอเคนะที่น้องจะเลือกที่เป็นฝ่ายเป็นผู้ฟังมากกว่า ผู้พูดนะครับเพราะอย่าลืมว่า น้องเพิ่งเข้ามาใหม่ ไอ้เรื่องจังหวะการพูดการอะไรมันยังไม่ได้เข้าขากับรุ่นพี่ที่เขาอยู่กันมา หลายปีแล้วใช่ไหมครับทั้งรุ่น1รุ่น2เนี่ยเขาใช้ทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะ เข้าขากันมากอะมองตาก็รู้ใจแต่ว่ารุ่น3อะยังไม่ถึงตรงนั้นแน่นอนผม confirm เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาปรับจูนกันสักพักใหญ่ๆนะครับตอนรุ่น2เข้ามาก็ยัง ก็ออกมาแนวนี้นะคือยังไม่กล้าเล่นกับรุ่นพี่มากเท่าไหร่แต่แบบพออยู่มาได้ละสักระยะหนึ่งหลายปีนะใช้หลักหลายปีเลย ก็ถึงค่อยมากลืนกันได้เนี่ยรุ่น3ก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องศึกษากันอยู่ว่ารุ่นพี่เขายังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะมาแบบฉันพูดเก่งงั้นฉันพูดน้ำไหลไฟดับเลยฉันพูดไม่ฟังใครเลยฉันพูดขัดคนอื่นตลอดเวลาถามว่า ถ้าน้องเป็นอย่างนั้นน่ะ แฟนคลับของรุ่น1รุ่น2ก็อาจจะไม่โอเคใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะออกมาดราม่าใส่น้องกันแล้วณเวลานั้นเนี่ยผมคนที่บอกว่า ผมอยากบอกว่าไอ้คนที่บอกว่าน้องไม่ค่อยพูดแล้วก็พยายามยุให้น้องพูดเยอะๆเนี่ยพอน้องโดนดราม่าเนี่ยจะมาช่วยเหลือน้องไหมผมว่าไม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ให้น้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าครับช่วงแรกก็ยืนฟัง ศึกษาข้อมูลไปก่อนว่ารุ่นพี่เขาเล่นตบมุกอะไรกันยังไงนะครับหลังจากนั้นรุ่นพี่เขาโยนให้เราตอบคำถามเราก็ตอบคำถามให้เต็มที่ แล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะแบบ ลอง สอดแทรกความคิดเห็นเวลารุ่นพี่เขาพูดบ้างหลังจากนั้นค่อยตั้งคำถามไถ่รุ่นพี่บ้างซึ่งผมว่ามันมีการทำงานมันมีการคุยกันอยู่ข้างในอยู่แล้วว่า สคริปต์ของฉันเป็นงี้ฉันยังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ผมว่าออกมารูปทรงนี้ดีสุดแล้วนะครับก็ชื่นชมในตัวของน้องยาหยีที่ รักษามารยาทในการ พูดคุยบนเวทีได้อย่างดีนะครับผมว่า น้องพูดมาแนวนี้ก็โอเคแล้วนะครับน้องรักษามารยาทได้ดีมากๆผมชื่นชมจุดนี้นะครับ นี่ก็เป็น3เรื่องที่ผมชื่นชมในตัวน้องยาหยีมากๆนะครับก็ ฝากให้ทุกคนช่วยเปิดใจรับน้องคนนี้เข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมมั่นใจว่า ในอนาคตเด็กคนนี้จะเป็น ความหวังเป็น อนาคตที่ดีๆของวง BNK48 อย่างแน่นอนนะครับฝากวงฝาก สิ่งดีๆไว้กับน้องได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ